คุณมาได้น้ำใจหน้าเวทีนะฮะ ทักทายพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนกันละกันเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทางน้องนันด้วยนะครับที่ มีมาได้น้ำใจมาให้น้องบ๋อมนะฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะฮะ พิเศษรายงานตัวเด้อน้องบ๋อมไม้ทองคำจากจากค่ายไม้ทองคำนะฮะแชมป์ไม้ทองคำสามวัยครั้งที่สองแชมป์วัยรุ่นนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมคอนเสิร์ตมาแบบบ่ได้นัดหมายพี่น้องเอ้ย มาเซอร์ไพรส์นะฮะพี่ท็อปก็วันนี้ก็ร่วมยินดีกับพี่ท็อปด้วยนะครับ ขอบใจของขวัญมาได้น้ำใจหนาเวทีกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเพลงแรกผ่านไปนะเป็นผลงานเพลงของบอมเองเนาะชื่อเพลงว่าหมองไอ้แพงยังเบิ่งแยงไว้ท่าบ่อนะครับฝากพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube ไมค์ทองคำกันได้เด้อ แล้วเพลงต่อไปพาชิพาพี่พาน้องไปมวนไปเตือน พี่น้องเขาฟังล่ำเป็นบ่เนาะ เป็นอยู่เนาะเป็นอยู่ เพลงต่อไปพิเศษทั้ง เป็นผลงานเพลงก่อนล่ำของไอมอนแคนแกนคูนกันละกันนำมาฝากพี่ฝากน้องอดีตรักมักสาวครูกันละกันไปมวนน้ำกันเลยเนาะ